ข่าววันนี้กลับมาดีสุรินทร์ วันศุกร์ที่ เก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมพิธีลงนามความร่วมมือ การขับเคลื่อนตำบลมหัศจรรย์ หนึ่งพัน วันแรกของชีวิตนครชัยบุรินทร์ กับภาคีเครือข่าย หก กระทรวง ได้แก่ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงแรงงาน และกระทรวงศึกษาธิการ ณ ห้องประชุมแกรนด์บอลลูม โรงแรมสตาร์เวลบาหลี อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีแพทย์หญิงอัชรา นิธิอภิญญาสกุล สาธารณสุขนิเทศ ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ เก้า เป็นประธานกล่าวเปิดงาน นอกจากนี้เวลา เก้านาฬิกา นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นางสาวละเอียดปานทอง นักวิชาการสถิติชำนาญการ เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการจำแนกข้อมูลเพื่อการพัฒนาที่ครอบคลุมและคำนึงถึงมิติเพศสภาวะ ในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ผ่านระบบออนไลน์ ณ สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ และเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นายพงศักดิ์อัมพรัตน์ ผู้อำนวยการกลุ่มปฏิบัติการสถิติ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ เข้าร่วมโครงการจังหวัดสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้ม ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนำหน่วยบริการเคลื่อนที่ของส่วนราชการต่างๆ ไปให้บริการประชาชนในพื้นที่ เพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อนและดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน ณ โรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ ตำบลเบิด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตรบุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ